ไอ้ต้องคือเดียวไอ้
สวัสดีจ้า
เดียวแหม
นี่ทำกำลังห่อข้าวต้มมัดกันจ้า มามาวันนี้มาห่อข้าวต้มช่วยยายอเลยเด้อ ใครก็นี่นี่สมาชิกเรา สมาชิกเรา <laughs> มีทั้งสาวแก่สาวอ่อน <laughs> หลายสาว อายุอานามหลาย นี่ก็ต้นใครวะ เรียกกันไงจะหมดแล้วห่อจะเสร็จแล้วมั้ง นี่ค่ะ อันนี้ที่ห่อเสร็จแล้วค่ะ ยายอไม่ค่อยได้ได้ห่อหรอกยายอมันจะทำคลิป นี่จ้า มานะมานะ มาช่วยยายโยห่อ
เอาเล็กๆให้เล็กเขาไว้
ต้ม พอไหมยายเดี๋ยวไปต้มกันเลย
อีนี้ห่อเล็กห่อเก่ง
พอได้ยัง
ให้เล็กเขาไว้ เดี๋ยวจะมัดให้
เฮ้ยยายไม่ต้องส่องหนู
ที่จะจองไป
โหได้แค่คางเลยนะโอ้โหแค่นั้นก็งามแล้วคางก็งามแล้ว หมดไง หมดไหมนี่กล้วยค่ะนี่กล้วยกล้วยกล้วย ยายด้วยเอาบุตรบาได้สามอันละเจ็ดยายนะนี่
อะไร
สามนาที
สามนาที
ใช่บอกบุตรบาไว้
แล้ว แล้วเปลี่ยน
หนูจะไปเอาไปตองก่อน
ไม่เอามีดไป เอามีดไปเคาะ
มาที่นี่ยายมาทางนี้
พุท
นี่เอาได้อยู่ยายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะ
เออจะเอาได้ขึ้นไปเอาได้ยาย
เอาขึ้นไปเอายังไงเลย
ได้เดี๋ยว โอ้โหมือเสียหมดเลยเนี่ย นี่ไงยายได้ยาวนี่
ไง เออเอาควันบืด นั่น
โอ้ยเกือบพอแล้วมั้งยายเกือบพอเลยมั้ง
ไม่พอ
พอไหม
ไม่พออีกหลายลูก
บ้า
อีกหลายลูก
นี่ยายนี่อันใหญ่เลยเนี่ยใหญ่ยาวเลย พอดูว่าใกล้เคียงเลยยาย
อืมอืม
เอาไม่ถึงจะฟังต้น
<laughs>
อะไรนะ
ไหลไหล
อืม
ไอ้ถึงจะไอ้หา ดูดิ มันเอาไม่ถึง
เตรียมออกมาจากรูมันแม่มันนอนใช่ไหม
แล้วก็พอเวายอ
ฮะ
แล้วก็พออยู่สักสิบกว่ามัดได้อืม
พอไหมยายหนูว่าพอนะ พอไหมคุณป้าพอไหมคุณป้าไม่ไง พอหรือว่ามันใหญ่นะยายเนี่ย
อืม
โอ้ยอย่าไปตาแดงกันสิลูก เข้ามา
ยิงปืนกันเอาคนละกระบอกมาเอาแหม
มันมันเพิ่งจะไข่เสร็จแล้วนะไอ้เฟรมมันไข่เสร็จแล้วนะแม่
ไปยิงกันนู่น
มันเพิ่งจะไปไข่เสร็จแล้วนะ ไปหาเลยลูกกันลูก มันตากแดดเดี๋ยวร่มเริ่มมีแค่แล้วเนี่ยมันลูก